วัสดีค่ะ พี่พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วแจ๋วยายรินมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า จ้าทริปนี้มื้อนี้สิพาพี่น้องท่องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ของเมืองไบรตัน หน้าหาดของเมืองไบรตันเนาะค่ะเนาะก็สิมีหลายคลิปมาให้พี่ให้น้องเบิ่งถึงความแตกต่างแล้วก็บางสิ่งบางอย่างแหน่ก็ท่องเที่ยวตะลุยเมืองไบรตันไปกับยายรินเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ค่ะค่ะไปเตรียมตัวพี่น้องค่ะค่ะตกบกพร่องหม้องใดให้อภัยยายรินเด้อค่ะเด้อยายรินกะฝึกเฮ็ดช่องใหม่ฝึกเฮ็ดวิดีโอกะสิบ่ค่อยสมบูรณ์พอปานใดเนาะค่ะเนาะค่ะไปเฮาไปเที่ยวเมืองไบรตันนำกันค่ะพี่น้องค่ะ คือภูเก็ตคักพี่น้องเอ้ย ร้านค้าร้านขาย บริเวณรอบๆเมืองค่ะ ตอนนี้ก็ย่างขึ้นเนินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โรงแรมที่มีชื่อเสียง แล้วก็ <coughs> แพง แพงคัก อยู่หน้าหาดของเมืองไบรตันนี่ค่ะ อดีต20กว่าปีเศษๆ ควีนเพิ่นมาพักอยู่นี่ล่ะ ก็มีเรื่องราว story ค่อนข้างสิ หวาดเสียวแหน่จักหน่อย แต่ว่ายายรินบ่สามารถที่สิเว้าให้ฟังได้ เพราะว่าคันผิดพลาดขึ้นมามันก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะค่ะ เมื่อคืนหมู่ฝรั่งก็บอกค่ะ แต่ว่าเลาก็จำบ่ได้ทั้งหมดยายรินก็เลยสิบ่ขอนำเสนอเรื่องราวตรงจุดนั้น ก็แค่ถ่ายโรงแรมให้เบิ่งซื่อๆความ เก่าแก่ ร่วมสมัย เป็นเอกลักษณ์ ของเพิ่นเองเนาะค่ะเนาะเป็นเอกลักษณ์ ของ ยุคสมัยนั้นของเพิ่นเพิ่นยังคงความเก่าแก่ไว้ให้คนรุ่นใหม่ได้เบิ่งอยู่แต่ก็ยังผสมผสาน สิ่งใหม่ๆค่ะให้เข้ากับสิ่งเก่าค่ะเบิ่งแล้วก็แปลกตาดีเนาะค่ะเนาะค่ะเบิ่งแล้วก็แปลกหูแปลกตาดีค่ะ โอ้แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องค่ะ ด้านหลังยายรินแดดเริ่มออกแล้วค่ะ โอ้ท้องฟ้าสีกทางนี้สวยงามแล้วพี่น้อง ยายรินมักเบิ่งท้องฟ้าค่ะท้องฟ้าสีครามที่มีเมฆสีขาว สวยงาม นี่ตะเวนกำลังสิขึ้นค่ะ ถ่ายมาด้านนี้สิมืดแหน่จักหน่อย ถ่ายกล้องมาทางนี้ ก็สิ เห็นความสว่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะด้านหลังที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นก็คือ โรงแรมหม่องยายรินพักนะคะ ตึกที่พี่น้องเห็นด้านหลังที่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนั่นคือโรงแรมหรือเกสต์เฮาส์ทั้งหมดนะคะคือเกสต์เฮาส์ทั้งหมดค่ะ 4-5 ชั้นยายรินพักอยู่ชั้น 5ย่างจนขาลากพี่น้อง <laughs> ค่ะด้านหลังแม่นหมดทั้งสองฝั่งไปถึงด้านหลัง ตึกที่อยู่ด้านหน้าหาดของไบรตันนี่สิเป็นโรงแรมหรือเกสต์เฮาส์ทั้งหมดนะคะ สิเป็นเกสต์เฮาส์ทั้งหมด <laughs> แล้วก็ ตัวกลมๆที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือที่คนสามารถเข้าไปในนั้นได้ซื้อตั๋วเข้าไปในหันได้นั่นล่ะค่ะแล้วก็สิ เลื่อนโตขึ้นไปคือลิฟต์นะคะพี่น้องสิเลื่อนโตขึ้นไปนำเสาเนี่ย เขาเอิ้นหอคอยเนาะค่ะเนาะ ไบรตัน ทาวเวอร์บ่หือเพิ่นเอิ้น สูงแงนขึ้น พู้นล่ะพี่น้อง โอ้ยยายรินก็เป็นวิน สูงคักสูงแน่ ว่ามันตึกใบหยกเอาโลดโอ้ เออเอาละส่ำนั้นล่ะพี่น้องยายรินสิล้ม ค่ะ ยามมื้อคืนจั่งค่อยสิงามค่ะพี่น้องค่ะตัววงกลมนี่เพราะว่า สิเป็นไฟเนาะค่ะเนาะสิเป็นไฟสี หลากสีค่ะ สิเป็นจุดเด่นของ เมืองไบรตันที่อยู่หน้าหาดเนาะค่ะเนาะสิเป็นจุดเด่นของสถานที่ท่องเที่ยวเอ้า คือมีพนักงาน ผู้ดีงามเฮ็ดงานแต่เช้าแท้ สิเข้าไปทักทายก่อนนะ <laughs> สิเข้าไปขอเบอร์ก่อนนะพี่น้องจะได้เบอร์ผู้บ่าว ยายรินเป็นคนดื้อพี่น้องจ๋า ก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะ บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ ยายรินบ่กล้าว่าสิขอผู้ใดง่ายๆเด้ <laughs> เว้าซื่อๆดื้อปากค่ะพี่น้องค่ะ ดื้อปากค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ทริปนี้ก็สิเป็นการพาพี่น้องท่องเที่ยวสถานที่ของเมืองไบรตันก่อนเนาะค่ะเนาะ ช่วงยามมื้อเช้านี่มีอิหยังดีๆหลายอย่างให้เฮาได้ฮู้ได้เห็น <laughs> คนก็เริ่มตื่นออกมาย่างเล่นยามมื้อเช้าแล้วค่ะพี่น้องคะ ค่ะ อากาศดีดี บ่ลมเกินไป แล้วก็บ่ถืกกลิ่นทะเลค่ะพี่น้อง อากาศสดชื่น สวัสดีค่ะ Morning <laughs> อากาศสดชื่นคล้ายๆอยู่ภูเก็ตบ้านเฮาค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ค่ะ คนหลายค่ะพี่น้อง คนไทยก็หลายค่ะ เพิ่นก็มาพักผ่อนกับแฟนเพิ่น หรือว่ามาจากหลายๆท้องที่ค่ะพี่น้องค่ะ มาจากหลายท้องที่ ซึ่งช่วงนี้ช่วงสุดสัปดาห์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิมีงานไทยนำแหน่ เขาเจ้าก็มาเที่ยวมาหยังให้คุ้มค่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ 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 คลิปนี้ยายรินก็สิลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ สิไปหยองเบิ่งหมู่อยู่โรงแรมก่อน เขาพากันตื่นแล้วไป เพราะว่าจักหน่อยสิได้เตรียมตัวไปกินอาหารเช้านะคะเนาะ เพราะว่าเช่าโรงแรมอยู่นี่ก็เพิ่นก็สิให้กินอาหารเช้าฟรี บวกอาหารเช้าเข้าไปนำนะคะ ก็สิเช็คเอาท์ประมาณ 11 โมงเช้า 11 โมงเช้า ก็สิพากันไปต่องานไทยต่อ หาซื้อเอาผักเอาหมี่สิ่งของที่อยากได้เมือบ้านค่ะ ก็สิได้พายกับอีโลงโตงเตงเมือบ้านเมือซองของเฮาค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> สิมีพนักงานเพิ่นล้างไอ้โตกลมๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทำความสะอาด โอ้ แดดออกมื้อนี้ อากาศเป็นตาดีอยู่พี่น้องคะ ค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ยายรินลาไปก่อนนะคะ <laughs> พ้อกันคลิปหน้า เฮายังมีอิหยังดีๆ หลายสิ่งหลายอย่างมาให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นหัวฟูๆ สีหยงๆ หยงๆ แหน่จักหน่อย <laughs> หน้าตาก็สิอันแนวคนนอนตื่นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะ พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย